อ่ะ วันนี้เราเอา บี เอ็ม Series สาม มารีวิวนะครับ อ่า รถคันนี้นะครับ เป็นรถ standard ใส่ downpipe นะครับ อ่า ใส่ downpipe อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนะครับ แรงแบบไม่ต้องแตะอะไรทั้งนั้น แรงที่ซอฟต์แวร์การจูนนะครับ แล้วก็ใส่แค่ downpipe นะครับ อ่า เดี๋ยวลองมาดูการวิ่งช้าๆก่อนนะฮะ อ่า วิ่งช้าๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโหมดอะไรก็จะแบบนุ่ม เป็นรถ BMW ไม่เสียรถนะครับ ไม่กินน้ำมันนะฮะ อ่า วิ่งไหลๆไปก่อนนะฮะ อันนี้ rolling ไปก่อนนะฮะ วิ่งช้าได้ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูวิ่งช้าก่อน เดี๋ยวมีดูวิ่งเร็วได้นะครับ สอง character นะฮะ อ่า วิ่งไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าเห็นไหมฮะ ไปนุ่มๆนะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับ ล้อหลังยางดังนิดหน่อยนะฮะ อ่า อันนี้ดูแบบเรื่อยๆไปก่อน soft ๆไปก่อนนะฮะ อ่า เดี๋ยวหาที่กลับรถก่อน อ่า BMW ใช้เวลาเขียนไฟล์เนี่ย นานหน่อยนะประมาณสามชั่วโมง เพราะว่าผมจะไล่ให้มันเนียนนะครับ อ่า จะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับ เพราะแต่ละกราฟแต่ละสเกลเนี่ยมันมีผลนะฮะ รถยุโรปนี่สเกลมันเยอะนะครับ อ่า น่าจะติดนะ ต้องค่อยๆ แป๊บหนึ่งนะครับ หยอดก่อน หยอดก่อน โอเค อันนี้ไม่เตี้ย เออทันเตี้ยนะ อันนี้ไม่เตี้ยนะ โอเค เราจะวิ่งไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ วิ่งแบบหวานเย็นไปก่อนนะฮะ เป็นแบบ character รถ BMW นะฮะ ครับ อ่า วิ่งช้าได้ไม่มีกระตุกนะฮะ รถจูนไม่จำเป็นจะต้องกระตุก ไม่จำเป็นจะต้องกินน้ำมันนะฮะ อ่า วิ่งช้าได้นะครับ อ่า เดี๋ยวตอนซัด เดี๋ยวเราจะเปิดกระจกให้ฟังเสียงท่อนะครับ เปลี่ยนเกียร์ทีนี้ป๊อปป๊อปนะฮะ คือแบบว่าทุกอย่างการไล่โปรแกรมเนี่ย ถ้ามันสมบูรณ์มันจะเกียร์จะเปลี่ยนได้แบบว่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนละพัวพัวพัวเลยนะฮะ อ่า แต่ถ้าโปรแกรมไม่สมบูรณ์นะครับ ค่าแรงบิดเกินนะครับ ค่าแรงบิดที่ต่ำกว่า หรือไฟล์ในกล่องที่เขียนนั้นไม่ match มันจะทำให้เกียร์เปลี่ยนแบบไม่ smooth นะฮะ อ่า อันนี้เกียร์จะเปลี่ยนแบบตับตับตับเลยนะฮะ อ่า ซอฟต์แวร์ BMW มีหลายซอฟต์แวร์นะฮะ ค่อนข้างที่จะเขียนต้องต้องใช้ความเข้าใจหน่อยนะฮะโอเคนะครับ อันนี้เราวิ่งเรื่อยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวลอง โอ๊ย ตรงนี้มันไม่มีตารางไหมอ่ะ รถหลัง ลบไปกันนะครับ แต่จริงๆ ตรงนี้ไม่มีตารางมันจอดได้นะ โอเค ถ้าโหมดสปอร์ตนี่เราขี่เรื่อยๆก็ยังคันเร่งก็ยัง ก็ไม่มีกระตุกนะครับ อ่า แต่แค่ว่าคันเร่งมันจะตึงขึ้นมาโหมดสปอร์ตนะฮะ อันนี้ผมไล่แบบช้าๆให้ดูก่อน อ่า นะฮะ การปรับจูนไม่จำเป็นจะต้องมีการกระตุกอะไรนะฮะ เพราะว่ารถถ้าไฟล์มัน map เนี่ยนะครับ การจ่ายส่วนผสมเชื้อเพลิง การควบคุมแรงบิดนะฮะ จะถูกต้องนะครับ <coughs> เดี๋ยวตอนซัดขออนุญาตปิดแอร์หน่อยนะฮะ ผมเป็นคนชอบติดปิดแอร์จริงๆ ไม่รู้เป็นอะไร เพราะว่า เอ่อ เราอยู่ในยุค เก้าสิบ มาเนี่ย ปกติในยุคนั้นน่ะ เครื่อง J อ่ะ อ่า ซัดก็ต้องปิดแอร์อะไรประมาณนี้นึกออกไหม อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองวับวับซะหน่อย โอ้แค่นี้กดไปทีเดียวก็ถึงแล้วเนี่ย โอ้โห อื้อหือ ตึงเปี้ยเลยเดี๋ยวฟังเสียงท่อหน่อย โอ้โห ไปตึงเปี้ยเลย แฟดอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลย โอเคนะครับ อ่ะ กลับสู่โหมดผู้ดีต่อ โอเคนะครับ เป็นรถ BMW Series สาม นะฮะ รถเดิมๆ ซึ่งใช้งานทุกวันนะครับ อ่า รถคันนี้ก็ อันนี้เป็นเด็กนักเรียนนะครับ ที่มาเรียนจูนในพื้นฐานเบสิกนะครับ แต่เอารถตัวเองมาทำนะครับ อ่า ก็ได้ส่วนลดพิเศษนะครับ อ่า ก็คืออยากศึกษาด้วย แต่ผมดูแล้วเขาไม่ได้ไปไปจูนไปอะไร เขาอยากศึกษานะครับ คนนี้เขาก็คือเหมือนกับมีอาชีพอย่างอื่นอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะศึกษาว่าการจูนมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ อันนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โอเคนะครับ ใครมี BMW Series สาม อยากได้สเต็ปประมาณนี้นะฮะ เปลี่ยน downpipe ที่ร้านนะครับ พร้อม Flash ecu นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ตึงไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ ไม่มี เอ่อ ไฟล์ที่จูนเนี่ยก็คือว่า เขาเรียกว่า ไม่ได้มีผลกระทบต่อเครื่องยนต์ เพราะมันอยู่ใน range อยู่ในย่านที่ ทดสอบกันมาแล้วจากรถจริงนะครับ อ่า ทดสอบกันมาแล้วจากรถจริงนะครับ โอเค อันนี้ผมก็จะเลี้ยวกลับอู่แล้วนะครับ อ่าใครสนใจก็ทักได้เลยนะครับอ่าทักได้เลยนะครับก็ ราคาก็ไม่แพงนะทางร้านก็ทำราคาแบบบ้านๆนะครับ รถ บี เอ็ม นี่ผมว่ารุ่นเนี้ยเบนซินมันขับสนุกนะผมซื้อ BMW จี สามสิบ มาขับไม่ไอ้ จี ยี่สิบ คือผมว่ามันมันมันไม่รู้ดิผมเป็นคนชอบเครื่องเบนซินอยู่แล้วแหละ แต่ G จี ยี่สิบ เนี่ย แรงไม่แรงมีแรงบิดแต่ว่ารอบน้อยคือเราชอบรอบเยอะอะไรประมาณเนี้ยนะครับอ่าเราติดขับรอบเยอะมาตั้งแต่ อ่าตั้งแต่ตอนสมัยทำรถแหละคือชอบรถเบนซินรอบมันเยอะแต่ถ้าดีเซลอ่ะ เดี๋ยวดู จี ยี่สิบ ที่ผมจูนนะฮะรถผมเองนะครับ อันนั้นไปรู้เรื่องเหมือนกันไปทื่อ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 ไปแบบไปทื่อๆแต่แบบ เร็วนะครับอ่ามีแรงบิดมหาศาลนะครับไม่มีรอบแต่มีแรงบิดเพราะมันเป็นเครื่องดีเซลประหยัดด้วยนะครับวิ่งในเมือง สิบสี่จุดห้า โลลิตรนะฮะรถติดติดเบรกอะไรงี้นะฮะ อ่าแรงด้วยนะครับ โอ้โหขี่เบาคันเร่งเบาวิวเลยนะฮะ โอเคไม่ต้องลองเยอะละนะครับเปลืองน้ำมัน โอเคเดี๋ยวส่งมอบรถนะครับอ่าคันนี้เป็น รถนักเรียนเอามา จูนนะฮะ ก็ต้องบอกว่า อ่าทางร้านเนี่ยรถยุโรปอะทำได้ทุกรุ่นนะครับอ่ารุ่นไหนอะไรยังไงก็ลองติดต่อทักเข้ามานะฮะ รถยุโรปเป็นรถที่ขับดีนะ BMW เนี่ยเป็นรถที่น่าใช้มากนะครับ เครื่องยนต์ก็ ออกแบบมาซิ่งด้วยอะไรด้วยนะฮะ อ่าเป็นรถวัยรุ่นขับได้ผู้ใหญ่ขับได้นะครับใช้งานได้ทุกวันแบบเนี้ยขับไปทำงานได้ซิ่งได้นะฮะ แหมผมซื้อดีเซลมาเอามาสอนนะครับแต่ก็แอบเสียดาย เบนซินมันขี่สนุกนะมันเกียร์มันปั๊บปั๊บปั๊บอะไรแบบนี้นะฮะอ่าแต่ก็คือเราต้องการเอามาสอนนักเรียนก็เลยไม่ได้อะไรนะฮะ ไม่เป็นไร คันหน้าค่อยซื้อเบนซินเนาะ โอ้โหขี่ดีมากนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปดู รูปโฉมภายนอกกันนิดหน่อยนะครับ BMW F สามสิบ นะครับรุ่น อ่า รุ่นเรียกว่าเขาเรียกว่า ของดียุโรปเลยนะฮะรุ่นยอดนิยมพิมพ์นิยมเลยรุ่นนี้สุดยอด